ระบาดระลอกใหม่ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ จำนวน หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม รายนะครับ ในจำนวนนี้เป็นเพศชาย เก้า ราย เพศหญิง สิบสอง ราย เป็นชาวไทยทั้ง ยี่สิบเอ็ด รายนะครับ มีรายละเอียดตามคลัสเตอร์ดังต่อไปนี้นะครับ อันที่หนึ่งคือจำนวนหนึ่งรายเท่ากับเมื่อวานนี้ จนถึงวันนี้ยังไม่มีผู้ป่วยรายใดที่อาการรุนแรงจนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ และยืนยันจำนวนผู้ป่วยเสียชีวิตสะสมที่หนึ่งราย ซึ่งเป็นรายที่ตำบลเขาวิเศษยังไม่มีเพิ่มเติมนะครับครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่กำลังฟังอยู่จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจว่าการตั้งชื่อคลัสเตอร์ไม่ได้เป็นการตีตรานะครับ แล้วก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบสำหรับพี่เลี้ยงเด็กนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ที่สอบสวนโรคก็ต้องขออภัยที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีโอกาสที่สังคมจะตีตราได้ แต่นี้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ อาจจะมีความสับสนเนื่องจากการสอบสวนโรคในเบื้องต้นนะครับ ผู้ป่วยได้ยืนยันว่าเป็นพนักงาน The Best นะครับ เมื่อ The Best ไม่ชัดเจนก็มี The Best หลายแห่ง เช่น The Best Car Spa ก็ได้ อธิบายว่าไม่ใช่ที่ทำการของเขานะครับ และได้ทำการสอบสวนแล้วว่าไม่มีผู้ป่วยรายใดมีความเชื่อมโยงกับ The Best Express ซึ่งเป็นบริษัทรอผลการสอบสวนจากเจ้าพนักงานสอบสวนโรคนะครับ สำหรับที่อำเภอย่านตาขาวสามรายพบที่ตำบลนาชุมเห็ดหนึ่งรายตำบลทุ่งค่ายหนึ่งรายนะครับสองตำบลนี้เป็น ความสัมพันธ์กับคลัสเตอร์ถุงมือยางนะครับสำหรับที่ตำบลย่านตาขาวหนึ่งรายเป็นความสัมพันธ์กับคลัสเตอร์ผู้ต้องขังนะครับเป็นการ swab ครั้งสุดท้ายนะครับที่อำเภอสิเกาหนึ่งรายพบที่ตำบลนาเมืองเพชรนะครับสัมพันธ์กับคลัสเตอร์นาเมืองเพชรพาราวุธนะครับที่ปะเหลียนห้ารายนะครับเป็นคลัสเตอร์ที่เชื่อมโยงปะเหลียนกับห้วยยอดทั้งสิ้นนะครับโดยพบที่ตำบลปะเหลียนนะครับ หมายเลขเจ็ดของวันนี้นะครับหมายเลขสะสม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เป็นเพศหญิงอายุ สิบสอง ขวบ สัญชาติไทยอาชีพนักเรียนนะครับภูมิลำเนาตำบลทุ่งค่ายอำเภอย่านตาขาวมีประวัติสัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วยในโรงงานสีตรังโกลฟตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนสัมผัสร่วมบ้านกับคลัสเตอร์ปะเหลียนเชื่อมโยงกับห้วยยอดนะครับ รายที่สิบเจ็ดของวันนี้นะครับหมายเลขสะสม หนึ่งพันสามร้อยเก้า เพศชายสัญชาติไทยอายุ สามสิบเจ็ด ปีอาชีพทำสวนภูมิลำเนาตำบลปะเหลียนอำเภอปะเหลียนนะครับสี่ปีอาชีพทำสวนภูมิลำเนาตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันเป็นประวัติร่วมบ้านนะครับกับพนักงานโรงงานสีตรังโกลฟนะครับ หมายรายที่ห้าของวันนี้หมายเลขสะสม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด เพศชายอายุ ห้าสิบสาม ปีสัญชาติไทยนะครับไม่ระบุอาชีพภูมิลำเนาตำบลวังวนอำเภอกันตังมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันในคลัสเตอร์ถุงมือยางหมายเลขสะสม หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ชายไทยอายุ สามสิบแปด ปีอาชีพรับจ้างพนักงานของบริษัท The Best Express โกดังที่ตั้งอยู่ที่บขสใหม่นะครับภูมิลำเนาตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังมีประวัติสัมผัสกับเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้ป่วยยืนยันในคลัสเตอร์ร้านภาสินีนะครับมีสามรายนะครับอันที่สองเป็นพนักงานโรงงานสีตรังโกลฟในการ swab คราวที่สอง สี่ราย และเป็นผู้สัมผัสพนักงานโรงงานศรีตรังโกลฟ ห้า รายนะครับ เป็นผู้อำเภอเมือง มีประวัติสัมผัสร่วมบ้านกับผู้ป่วยยืนยันที่ติดมาจากคลัสเตอร์ร้านกาแฟภาสินีครับ หมายเลขที่ เก้า นะครับ หมายเลขสะสม หนึ่งพันสามร้อยเอ็ด เพศหญิงอายุ สามสิบสาม ปี สัญชาติไทยนะครับ เป็นอาชีพเป็นพนักงานควบคุมคุณภาพ ภูมิลำเนาตำบลบางเป้า อำเภอกันตังนะครับ มีประวัติสัมผัสผู้ป่วยยืนยันที่เชื่อมโยงมาจากตำบลปะเหลียนนะครับ รายนี้เป็นผู้สัมผัสจากคลัสเตอร์ร้านกาแฟภาสินีนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของผู้ป่วยแต่ละรายแบ่งตามอำเภอแบ่งตามตำบลนะครับ นับถึงวันนี้นะครับ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา มีการสวอปผู้ป่วยไปแล้วทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม รายนะครับ พบเป็นผลบวก หนึ่งพันสามร้อยสิบสาม ราย อัตราการตรวจพบเชื้ออยู่ที่ ห้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ